สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สามหนูชื่อเด็กหญิงกัลยากรพยัคฆากรค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณศาสตร์จันทราค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกค่ะ
ผมชื่อเด็กชายกรวิทย์คำดีครับ ชื่อเล่นชื่อมาวินครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการเรียนรู้แบบ Sky Tech
เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล
พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญในปัจจุบัน เรามีเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย มาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน พวกเราจึงนำเทคโนโลยีเหล่านั้น มาใช้ในการเรียนรู้ ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้ทันโลกทันเหตุการณ์ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
Sky Tech มาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษคือ S K Y S คือ Success คือความสำเร็จ K คือ Knowledge คือความรู้ Y คือ Youth เยาวชนครับ
S Success คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดความสำเร็จค่ะ
เทคโนโลยีคือการหาความรู้โดยใช้เทคโนโลยี
นี่นานี่ไงต้องแกล้งอีก อะไรอีกล่ะโอ้เจ้ากระต่ายไม้ข้าจับกินซะเถอะ ดึงดึงจับไม่ได้สิ นั่นคือกวางนี่นา
เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงาว่าโง่
อันที่สองเด็กเลี้ยงแกะ แต่กำลังประตูฮาโล
เรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านมีอาชีพเกษตรกรรม ชาวนาต่างช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้น เสียงเด็กร้องขึ้นว่า ช่วยด้วย ชาวบ้านก็ถามเด็กว่า เกิดอะไรขึ้น เด็กก็ตอบว่า หมาป่าฝูงใหญ่มาทางโน้นจะกินแกะหมดแล้ว พวกชาวบ้านต่างก็รีบไปช่วยเด็กทันที เร็วเข้าพวกเราไปช่วยกันไล่หมาป่า
ยุเยาวชน ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี
ถ้าเขาขายถูกแล้ว แล้วเราก็เคยเปลี่ยนเป็นขยะ
ไม่ยากจ้ะ ต่อไปลูกจะได้ทิ้งในถูกถัง ถังขยะส่วนใหญ่จะแยกออกเป็นสี่ประเภทหลักๆนะลูก
ประโยชน์ที่เราได้รับ หนึ่ง เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
สอง เราสามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
สามได้ความรู้ที่หลากหลาย และทันสมัยครับ
สี่ เราสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่น เช่น เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และครอบครัวค่ะ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วย Sky Tech ขอ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ